สวัสดีครับทุกคนผมเปรมเอง ก็ไม่ได้อะไรมากหรอกก็ เหงา เล่นอะไรเพลินๆเนาะ มารับของรางวัลก่อน มันมีอะไรให้รับบ้างวะ อาวุธ แป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้มันมี เมื่อกี้มี ใครวะมิโตมิเปรม เอาลืมอ่านเอา โอ้จบแล้วขอโทษน้อง สีทั่วไปไหม เล่นกันเพลินๆฟีฟายพี่บ่าว โอ๊ย ก็เทปทูอ่ะก็เติมอย่างเงี้ยคุณลืมมีตัดเติมหรอก มันพัง ปืนอะไรวะ เราได้ยินเสียง ไป อย่ามาด่าว่าผมกอกแล้วกัน เอ้ยตัวนึงมา แตก สวยเพื่อน สวย อัดตัวก็จะมาว่าละกัน ไอพวกบอกตายเพราะอัดตัวเนี่ย แล้วไม่อัดตัวเขาบ้างอะ ไอ้คนที่บอกโอ้โดนอัดตัวตายเลย แล้วมัวแต่อัดหัวแล้วทำไมไม่อัดตัวล่ะ เกมมันไม่ได้สร้างเพื่อมาอัดหัว ถ้าสร้างเพื่อมาอัดหัวยิงอย่างไรมันก็ดิงหัว เอาเดี๋ยวว่าไอ้มึงอัดตัวกระจอก ตอนคุณเล่นคุณยังไม่อัดตัว กูอยากอัดตัวทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกเล่นแก้เบื่อ ไม่ต้องไปซีเรียสต้องมาดราม่า ไม่มีคนดูเลยมาดูคนมาดูหน่อย ผมก็มีหัวใจ ผมก็อยากดัง ถือว่าจะเล่นโง่กันเถอะทำอะไรของมันวะ เฮ้ย เกิน มันชุบมา มีตัวมาชาร์จตัวหนึ่งนี่เสียงอยู่ไปแล้วจ้า วิ่งกันดิ เพื่อนสู้ๆนะ เอาเฮ้ย เอาติเอาตัวก็มีหัวใจนะเว้ย อะไรของมันวะนั่นน่ะไอ้นั่นก็ลุกยิงหัวจังเลย แม่งก็เลยยิงหัว นี่โหแม่งโคตรเหลี่ยมเลย ทิ้งเพื่อนให้ตาย มันขาดอะไรของมันวะนั่นน่ะ เฮ้ย เอิญฉันรู้ว่านายทำได้ เฮ้ยไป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 พลทหาร มาดิถ้ายิงหัวได้ก็ยิงนี่ มาดิ ไม่รู้อ่ะจ๊ะ ถ้ายิงหัวได้ก็ยิงมาดิยิงหัวดิยิงหัวดิ เจ็บเจ็บเจ็บ เอ้าเฮ้ย โอ้ดีนะเพื่อนไม่ตายก่อน ไปงั้นไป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 เก็บของ เอ้า ชนะแล้วเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงมันไม่ชัด มาต่อมาต่อมาต่อ
ใครมาวางตรงนี้ทำไม ไม่ใช่ พูดเรีย
เฮ้ยมีตัวขึ้นข้างบนหนึ่งตัวว่ะ มีโคตรเหลี่ยม เออมาดิมา ไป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  เอาเฮ้ยไปล็อกตัวมันทำไมจะยิงไอ้ตัวนี้นี่ เออไม่ได้ยิง ครับเพียบ ยิงอะไรเพื่อน ไม่เพื่อน ไม่ นายจะเราจะจดจำนายไปตลอดไป ไม่ ไม่เราจะจดจำนายไปตลอดไปอ่ะ งั้นเอาสกาหรือเอ็มคิววะ เอาเอ็มคิว เออ เอาเอ็มเค นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ จะบ้านผมตายตอนนี้คือมันจะซ้ำผมเลยเว้ย จะปะ ใครที่ได้ MVP ฝั่งนู้นนะ ผมจะซ้ำมันจะฆ่าเสร็จก็จะซ้ำ มันตายอ่ะ เฮ้ยออกมาดิเพื่อน โอ้ยเหลี่ยมเตอเหลี่ยมเตอ ยิงมาดิยิงมาดิ ยิงมาดิยิงมาดิเพื่อน ยิงมาดิ มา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  อะไรอะไร อะไรอะไร เอา เอาไปไรกันนะสองตัวนั่นน่ะ
ชุบข่อยนี่ ชุบข่อยได้ข่อยอยู่ในบ้าน
ชุบก็ได้ดอก จะฆ่ามันได้อยู่แล้ว โคตรเหลี่ยมเลยเนี่ย จะตั้งไอ้บอลทำไม เดี๋ยวแล้วมันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย ตัวหนึ่งแม่งก็มาเชื่อดิ มันทำอะไรของมันวะนั่นน่ะ เฮ้ยเพื่อนอย่าไปฆ่ามันนะอย่าไปฆ่ามัน เอาบัตรได้ต่อยแม่งเลย เอ้า ได้เฉยเลย ออกแล้วกัน เอ้า ตายแล้วเหรอ ก็ที่หนึ่งอะครับ โทษที เอาละวันนี้ก็กลับ บ๊ายบาย ไม่เล่น ก็เจอกันวันพรุ่งนี้